เป็นไงคะ เรามาซื้อของใช่ไหมคะ
มันเป็นโควิดเราก็เลยต้องต้องมาสั่งหน้าร้าน
สั่งหน้าร้านแล้วแล้วทำไงคะ แล้วพี่เขาจะทำยังไง
พี่เขาก็จะยื่นให้
ยื่นให้ใช่ไหมคะ โอเค เรามาซื้อของหน้าร้านเบเกอรี่นะคะ
เรา จะมาซื้อเจลลี่ แล้วก็ marshmallow
อ่า แล้วอะไรอีก อะไรน่าน่าสีเฉย
ดูจะซื้อ sprinkle
ๆอ่า
ตอนนี้เราซื้อของเสร็จแล้ว
มีอะไรบ้างคะ
แล้ว มี marshmallow
มันเป็นโลกมันเกี่ยวกับช็อกโกแลตไหมเนาะนี่เนาะ
แล้ว แล้วก็อุลูกอม ตัวนี้ แล้วก็ sprinkle
อือฮึ
แล้วก็อันนี้
ช็อกโกแลต
อะไรชี แล้วก็อันนี้
โอ้ช็อกโกแลตแท่งด้วย โอเค
หนัก
เราจะซื้ออะไรกันคะ
เราจะซื้อแอปเปิ้ล
เอาเปิ้ลเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาเอาไปกินผสมกับช็อกโกแลต
โอเค เอาเอาอะไรอีก
กล้วย
กล้วย เห็นกล้วยยัง
กล้วยอยู่นี่
อ่าเอาสองลูกเลย โอเค
ฟองดู
ช็อกโกแลตฟองดู
ช็อกโกแลตฟองดู
ค่ะ
แล้วก็ก็มี sprinkle แล้วก็ marshmallow rainbow sprinkle แล้วก็เจลลี่
เจลลี่นะคะแล้วก็
แล้วก็ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตแท่งนะเราหั่นเป็นชิ้นแล้วนะคะ
แล้วก็มีโป๊กสำหรับเราจะทำเป็น เป็นลูก
เป็นรูปแม่พิมพ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อะไรอีกอันนี้
แล้วก็ผลไม้
ผลไม้สำหรับทำอะไร
สำหรับไปจิ้มช็อกโกแลต
จิ้มช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ผลไม้เราหั่นมาแล้ว โอเค อันดับแรกเราทำยังไงคะ
เราต้องเอาช็อกโกแลตไปใส่ในนี้
ค่ะ ใส่ในหม้อก่อนนะคะ ใส่ช็อกโกแลตลงไปในหม้อนะคะ
อา โน อ๋อจะทนไม่ไหวละจะกิน
เออชิมอีก <laughs> มีการชิมก่อนอีก เอ้ย ยังไม่ได้ไปไหนเลย ช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วนะคะ ใจเย็นๆทำอะไรอ่ะ ชิมช็อกโกแลต โอเค เริ่มค่ะ หนูจะทำยังไงคะ อันแรก
เราก็จะเอา ผลไม้
โอเค ผลไม้ทำช็อกโกแลตฟองดูนะคะ
มาจิ้
จิ้ม
ม
ไว้นะคะ เอา อ่ะ อันต่อไป อะไร เอากล้วย ลองดูกล้วยไหม ลองดูกล้วยไหม ลองชิมกล้วย โอ้ จิ้ม ชืบ
อืม
โอเค
เอา
โอ้ย เงามาก ช็อกโกแลตเงามาก น่ากินมาก โอเค ไอ้ที่มันติดแล้วไม่เป็นไร ปล่อยมันก่อน ปล่อยมัน
โอ้อุ้ย
โอ้ย
เหี้ย
ตอนนี้เราทำได้หลายชิ้นแล้วนะคะ ทำไปกินไปปากที่ปากเปื้อนไม่ใช่อะไรนะคะ ชิมค่ะ แอบชิมค่ะ แอบชิม อ่ะ เราทำช็อกโกแลตฟองดูเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวมามีให้ดูก่อนนะ ช็อกโกแลตฟองดูของเรา เสร็จแล้ว และอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะทำบล็อกช็อกโกแลตเหรอคะ
ทำบล็อก
โอเค
ใช่
อ่ะ ตักช็อกโกแลตใส่ ชืบรีบเลย รีบเลย รีบเลย
ทำ star เสร็จแล้ว
อ่าบล็อก บล็อก star เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็จะมาใส่ sprinkle
ใส่ท็อปปิ้งของเราใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทำเดี๋ยวมันแห้งก่อน
โอเค เอาไปใกล้ๆหน่อย sprinkle ของเราหลายสีสันมากเลย สีหน้ามุ่งมั่น และตั้งใจมาก ทำไมนะคะ ตั้งใจอยากจะกินใช่ไหม
ใช่
ใช่เดี๋ยว
เป็นไฟ
โอเค แล้วใส่เจลลี่มั้งไหมเนี่ย อยากกินเจลลี่มั่งอ่ะ ได้ไหมคะ ดูปากคนนะ ปากเปื้อนนิดนึงนะ ปากเปื้อนนิดนึงนะ อ่ะ ใส่เจลลี่ด้วย ใส่เจลลี่ด้วย เจลลี่ เจลลี่
นี่จะนี่ใส่นี้
โอ้โห น่ากินมากเลย อ่ะ ใส่เจลลี่ลงไป
โอ้
อืม อ้าว
เยอะเป็นไฟ
อืม ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ นี่ฟองดูของเรา ช็อกโกแลตฟองดูน่ากินมาก
เดี๋ยวหนูใส่ใส่สีหน่อยจะได้เหมือน เอ็ม เอ็ม ของจริง
อ๋อ ให้เหมือน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของจริงใช่ไหม
ใช่
ช็อกโกแลตจะหมดหม้อแล้วนะครับ ช็อกโกแลตจะหมดหม้อแล้ว อืม ชี้ขอดูหน่อยชี้ โอ้โห เต็มเต็ม
อืม
ขอชิมหน่อย <laughs> อืม อร่อย อ่ะ
น่ะอืม
ใส่ให้เสร็จค่ะ แล้วเราก็จะได้ ให้มันแห้งนะคะ ให้มันเย็นแล้วเราจะได้กินกันค่ะ กิจกรรมต่อไปทำอะไรคะ
ไปทำเจลลี่
ค่ะ โอเค ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ ในหม้อ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ อะไรคะเจลลี่
เจลลี่
เป็นผงเจลลี่สำเร็จรูปนะคะ โอเค แกะแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อนะคะ แกะลงไปเลย โอเค เทผงเจลลี่ลงไปค่ะ ชื้อลงไปในนั้น
อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่
อืมรสสตรอเบอรี่น่ากินจัง
ให้มันละเอียด
อืมมาใหม่นะคะ คนไปเรื่อยๆอ่ะคนให้ดูหน่อย ค่อยๆคน คน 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 แล้วก็คน คน คน โอเคค่ะ ตอนนี้เจลลี่ของเราเป็นไงคะ
มันเดือดแล้ว
เอ๊ะมันเดือดแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อย อู้โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็เราจะเอาไปเทใส่แก้ว แล้วก็ทำไงต่อคะ
จะใส่ตู้เย็น
โอเคค่ะไปตอนนี้เจลลี่เราเสร็จแล้วนะคะ นี่ดูในหม้อเลย
อืม
เป็นสีชมพู แล้วเราก็จะตักใส่แก้วกันนะคะ
ใช่
แล้วเอาไปแช่ตู้เย็น โอเคเอาไปใกล้ๆ เอาตักเลยค่ะ
อืม
ไม่ต้องตักเยอะนะ เดี๋ยวหกนะ อืม โอ้ย นาน <laughs> หกจนได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเช็ดได้นะคะ ได้ทั้งหมดสามแก้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไปใส่ช่องฟรีซกันนะคะ มันจะได้เย็นๆ จะได้ออกมากินกัน โอเคป่ะ นี่เสร็จแล้วอ่ะปิดค่ะ ค่ะ ช็อกโกแลตฟองดูเราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้จะถึงขั้นตอนการชิมค่ะ
ใช่
อ่ะลองหน่อย
มันติด
ชึบ ติด <laughs> เอาเอาแอปเปิลนี้อ๋ออืม
เอาไว้ปุ่นดีกว่า โอ้
ฮึบ
เอามือดีกว่า
<laughs> เอามือเลยเหรอ อ่ะอืม
อืม
เป็นไงบ้างคะ
อร่อย
อร่อย อืม ฝีมือใคร
หนู
ฝีมือหนูเอง โอเค
อันช็อกโกแลตติด
อืมทำงานติด อ่ะ ต่อไปชิมกล้วยสิ
อืม
อืมเคี้ยว
อืม
เอามือเลยนะเนี่ย <laughs> เออ ติดเหมือนกัน
กล้วย
กล้วยก็ติดเหมือนกัน
อันนี้ก็ติด
โอเค อ่ะ อืม
อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยมากเลย
อ่าต่อไปเรากำลังจะมาชิม
ช็อกโกแลตที่เราทำเป็นบล็อกใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นลูกบอล เอ็ม เอ็ม
เอ็ม เอ็ม อืมเป็นไงอร่อยไหม
อืมอร่อย
อ่าโอเค
ข้าวจะลอง ตัวนี้
อืม รูปอะไร
Star
Star อ่ะ อื
อร่อยจัง
ม
นี่มันรูปเป็ดเลย
อืม
อืมมันรูปเป็ด
รูปเป็ดเหรอหมีไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
อืม อืม
อืมอืม
อืม อืมอร่อยไหม
อืมอืม
อืม
อืมคริสต์มาสทรี
ใส่ปากเลยอ่ะ อื ม อืม
อืม อ่าผ่านไปหลายชั่วโมงแล้ว เรามาดูเจลลี่ว่ามันอร่อยไหม
เราไปทำอะไรมากับเจลลี่
เราเราไปใส่ตู้เย็น
อ่ะใส่ตู้เย็นดูสิใส่ตู้เย็นแล้วเป็นยังไง เอว โอเคอ่ะลองชิมนะคะกินได้ไหมเนาะ โอ้โหไข่เป็นน้ำแข็งแล้วนะครับ อ่า อ่าตักมาตักขึ้นมาชิมดิตักขึ้นมาชิมไม่ได้โอ้ย โยโยโย ตักได้ไหม อ่ะอ้ำ อ้ำ
อืม
ไง
มันโปะ
เหมือนปีโป้เลยโอ้อร่อยไหมนึกว่าเป็นไงเย็น
เย็น
<laughs> เย็นใช่ไหมเหมือนปีโป้เลย โอเค
มันทำมันน้ำแข็งข้างนอกแล้วก็เจลลี่อยู่ข้างใน
โอเคอร่อยมากเลยเนาะฝีมือหนูใช่ไหม
ใช่
ไปนะคะว้า
แฮที่มัน frozen อยู่ใช่ไหม
อ่ามัน frozen ระวังมันจะไม่ได้กินนะคะมันจะเตะ มันจะแตะอุ้ย เว้ย ดังป้องปลองป้องเป้งอ่ะ ได้ไหม
เอ้า
มันไม่ไหลออกมาเรามันแข็งนะ มันแข็งนะนะโอ้ย
อืม
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ได้
จ่ายห้าบาทด้วยเหรอ โอ้ยจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ย ไหนไหนไหนขอดูใกล้ๆนี่เป็นไงบ้าง
ดูดูสิมันเป็นเจลลี่ข้างใน
อืม
เราตักข้างในดูก่อน
อืมโอ้โอ้
อู้
อาจจะเก็บใส่ ไม่เป็นไรโต๊ะเราเช็ดแล้วนะคะ เย็นไหม อร่อยปะ อืมยำมี่
ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย